ท้องฟ้าเหนือกรุงปักกิ่ง ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ่มใสเป็นพิเศษ สายลมหนาวพัดธงชาติไทยและจีน โบกสะบัดไปมา ท่ามกลางเสียงดนตรีจากวงดุริยางค์ทหาร และกองทหารเกียรติยศที่ยืนสง่างามหน้าห้องโถงใหญ่ประชาชน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ เสียงปืนใหญ่ สิบเอ็ด นัดดังสนั่นไปทั่วลานพิธี วงดุริยางค์ทหารจีนบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี สลับกับเพลงชาติจีนอย่างยิ่งใหญ่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และภริยา นางเผิงลี่หยวน ยืนรอต้อนรับด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยเกียรติ ถ้ามองจากภาพข่าว นี่คือพิธีการทางการทูตระดับสูงสุดตามแบบแผน แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปกว่านั้น สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าพิธีการอันยิ่งใหญ่ คือเสียงจากหัวใจของชาวจีนที่หลั่งไหลออกมาผ่านคอมเมนต์นับหมื่นบนโลกออนไลน์ หลายคนเขียนตรงกันว่า ไทยจีนพี่น้องกัน ขอให้มิตรภาพไทยจีนอยู่ยืนยาวตลอดไป อีกคนหนึ่งบอกว่า จีนกับไทยเป็นพี่น้องที่ดีมาตั้งแต่เดิม ขอให้ประชาชนทั้งสองประเทศ รักและสามัคคีกัน คำว่าพี่น้อง ครอบครัว ญาติ ปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่าในคอมเมนต์เหล่านั้น ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู แต่เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งจริง ๆ มีชาวจีนคนหนึ่งเขียนว่า มิตรภาพระหว่างจีนกับไทยไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ แต่เพราะเรารักและเคารพกันจริง ๆ นี่คือมิตรภาพแท้ที่จะคงอยู่ตลอดไป ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองหรือเศรษฐกิจ แต่เป็นความผูกพันที่ลึกลงไปถึงสายเลือด และชีวิตประจำวันของผู้คน บางคนเล่าว่า พระมหากษัตริย์ไทยมีสายเลือดจีนอย่างน้อยหนึ่งในสี่ ไทยเป็นประเทศที่ปรนนิบัติคนเชื้อสายจีนได้ดีที่สุดในโลก มีประชากรอย่างน้อยหนึ่งในสามที่มีสายเลือดจีน จีนกับไทยจึงไม่ใช่แค่เพื่อนบ้าน แต่เป็นญาติกัน อีกคนหนึ่งเล่าว่าครอบครัวเขาเป็นคนจีนแต้จิ๋ว ปู่ของเขาเมื่อร้อยกว่าปีก่อน เคยลงเรือสำเภาเดินทางมาปักหลักอยู่ในเมืองไทย วันนี้เขารู้สึกซาบซึ้งที่ได้เห็นผู้นำจีนต้อนรับพระมหากษัตริย์ และพระราชินีของไทยอย่างสมพระเกียรติ ในบ้านเกิดแผ่นดินแม่ของบรรพบุรุษ มีชาวจีนบางคนพูดถึงประวัติศาสตร์อย่างจริงจัง ไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยมีสงครามใหญ่กับจีนในประวัติศาสตร์ เราอยู่กันด้วยความเคารพไม่ใช่การเผชิญหน้า อีกด้านหนึ่ง ชาวจีนจำนวนมากพูดถึงประสบการณ์ตรงในประเทศไทย คนหนึ่งบอกว่า ไทยเป็นประเทศที่ผมไปเที่ยวบ่อยที่สุด รู้สึกอบอุ่นมาก ชอบอาหารไทย ชอบตลาดกลางคืนในกรุงเทพ ชอบชายหาดภูเก็ต ผมไปทุกปี อีกคนหนึ่งเล่าว่าทุกครั้งที่ไปไทยรู้สึกเหมือนกลับบ้าน อาหารอร่อย คนใจดี ราคาไม่แพง ทะเลสวย อากาศดี ผมชอบไทยมาก บางคนถึงกับบอกว่าวันนี้ตอนเย็นผมกินอาหารไทย เพราะดูพิธีต้อนรับแล้วเกิดความผูกพันจนอยากกินอาหารไทยทันที อีกคนนึงบอกว่าไทยเป็นประเทศที่สมบูรณ์แบบสำหรับการพักผ่อน มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ อาหารอร่อย และผู้คนเป็นมิตร มีคนเล่าถึงครอบครัวไทยที่ไปพักเกสต์เฮาส์ของเขาทุกปี พักครั้งละ สิบแปด คืน ดูสะอาด เรียบร้อย เขาสังเกตว่าคุณแม่ชอบกินหอยลายผัดพริกเผามาก ทุกครั้งที่ครอบครัวนี้กลับมา เขาก็ซื้อหอยลายผัดพริกเผาไปฝาก เรื่องเล็กๆ แบบนี้คือความสัมพันธ์ที่เกินกว่าคำว่า นักท่องเที่ยวกับคนในพื้นที่ แต่เป็นความผูกพันแบบคนรู้จักกันในครอบครัว ใน comments ยังมีการพูดถึงใบหน้าที่คล้ายกัน วัฒนธรรมที่คล้ายกัน มีคนเขียนว่า หน้าตาคนจีนกับคนไทย บางทีแทบแยกไม่ออกว่าใครเป็นคนไทยใครเป็นคนจีน อีกคนนึงบอกว่า ไทยและจีน หน้าตาก็คล้ายกัน วัฒนธรรมก็คล้ายกัน เราคือครอบครัวเดียวกันจริง ๆ หลายคนพูดถึงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี บอกว่าทรงงดงาม สง่างาม และมีเสน่ห์มาก บางคนพูดถึงสมเด็จพระเจ้าน้องเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องจีน และมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับชาวจีนมายาวนาน สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า ชาวจีนไม่ได้รู้จักประเทศไทยแค่ผิวเผิน แต่ยังจดจำพระกรณียกิจ และเรื่องราวของราชวงศ์ไทยได้อย่างดี ชาวจีนยังสังเกตได้รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในพิธีต้อนรับอย่างตั้งใจ มีคนถามว่าทำไมบางคนต้องใส่ปลอกแขนสีดำ ก็มีคนตอบว่า เพราะในช่วงนั้นประเทศไทยยังอยู่ในระยะไว้ทุกข์ เป็นการแสดงความเคารพต่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นี่คือการที่ชาวจีนพยายามทำความเข้าใจวัฒนธรรมไทยอย่างจริงจัง อีกคนหนึ่งชมว่าสองสุภาพสตรีชั้นนำทั้งนางเผิงลี่หยวน และพระราชินีไทย ต่างก็สง่างาม และมีสไตล์ที่ดีมาก บางคนพูดถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่า ทุกครั้งที่เห็นคู่สามีภริยาของประธานาธิบดี ปรากฏในห้องโถงใหญ่ประชาชนทำให้ผมรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จของจีนอย่างล้นหลาม อีกคนหนึ่งพูดถึงภาพรวมของพิธี ว่าฉากนี้สง่างามมาก บรรยากาศสงบ เคร่งขรึม และยิ่งใหญ่ในกรุงปักกิ่ง ในเชิงการทูตและการเมือง ชาวจีนจำนวนไม่น้อยก็เข้าใจความหมายของการเยือนครั้งนี้อย่างลึกซึ้ง มีคนเขียนว่า ระดับการต้อนรับครั้งนี้คือระดับสูงสุดสำหรับการเยือนของรัฐ เทียบได้กับการต้อนรับกับทรัมป์หรือปูตินเลยทีเดียว อีกคนหนึ่งบอกว่าการเลือกวันมาเยือนที่มีท้องฟ้าแจ่มใส ก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความราบรื่น บางคนมองไปถึงอนาคตของโครงการรถไฟไทยจีน ครั้งนี้โครงการรถไฟไทยจีนน่าจะชัดเจนขึ้น ทางรถไฟจีนอาเซียน จะทำให้ประเทศในเอเชียเติบโต และลดการพึ่งพาตะวันตก อีกคนหนึ่งเขียนขอบคุณไทยที่ให้ความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งฉ้อฉลโทรศัพท์ และอาชญากรรมข้ามชาติ เพราะนี่คือเรื่องที่กระทบคนจีนจำนวนมาก แสดงให้เห็นว่าชาวจีนมองไทยเป็นพันธมิตรในยามยากด้วย มีคนเขียนสั้นๆ แต่ชัดเจนว่า ไทยเป็นมิตรนิรันดร์ของจีน และอีกคนหนึ่งบอกว่า สามัคคีคือพลัง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดจากการอ่านคอมเมนต์ทั้งหมดคือ ชาวจีนไม่ได้มองไทยว่าเป็นประเทศเล็กๆ เพื่อท่องเที่ยว แต่เขามองไทยว่าเป็นพี่น้อง เป็นครอบครัว และเป็นมิตรแท้ในยามลำบาก หลายคนบอกว่าทุกครั้งที่มาประเทศไทยรู้สึกเหมือนกลับบ้านมากกว่ามาเที่ยว หลายคนมีบรรพบุรุษที่อพยพมาไทย หลายคนมีเพื่อน มีลูกค้า มีครอบครัวไทยที่เจอกันทุกปี หลายคนผูกพันกับอาหารไทย ตลาดกลางคืน ทะเล และผู้คนที่ยิ้มแย้ม และในวันนั้นที่จัตุรัสหน้าห้องโถงใหญ่ ประชาชน เมื่อธงชาติไทยและจีนโบกสะบัดเคียงกัน เสียงดนตรีทหารก้องกังวานไปทั่วลานพิธี นั้นไม่ใช่แค่พิธีต้อนรับพระมหากษัตริย์และพระราชินีของไทยเท่านั้น แต่เป็นภาพสัญลักษณ์ของมิตรภาพที่สะสมมานานกว่า ห้าสิบ ปี ท้ายที่สุดแล้ว สาเหตุที่ชาวจีนหลงรักประเทศไทย ไม่ใช่เพราะไทยมีชายหาดสวย ไม่ใช่เพราะอาหารอร่อย ไม่ใช่เพราะค่าครองชีพไม่แพง แต่เพราะเมื่อเขาเดินทางมาที่นี่ เขารู้สึกว่านี่คือบ้านหลังที่สอง เป็นที่ที่เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น เป็นที่ที่รากเหง้าบรรพบุรุษของเขาฝังอยู่ เป็นที่ที่มิตรภาพไม่ได้ถูกสร้างจากผลประโยชน์ แต่สร้างจากความเคารพ ความไว้วางใจ และความรักที่จริงใจ และในวันนั้นที่กรุงปักกิ่ง พิธีต้อนรับพระมหากษัตริย์และพระราชินีของไทย จึงไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ทางการทูต แต่เป็นเหมือนการพบกันของพี่น้องที่ห่างกันไปนาน แล้วกลับมากอดกันอีกครั้งต่อหน้าสายตาทั้งโลก ขอให้มิตรภาพไทยจีนคงอยู่ตลอดไป และขอให้ทุกครั้งที่ชาวจีนมาเยือนประเทศไทย เขายังคงรู้สึกเหมือนเดิมว่า ผมไม่ได้กำลังมาเที่ยวต่างประเทศ ผมกำลังกลับบ้านอีกบ้านหลังหนึ่งของผม ขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับ